ใบเงินเกษตรวิถีวันนี้พาไปดูนกแอ่น วิธีการเลี้ยงเขาทำโรงเรือนให้เลี้ยงแบบนี้ครับ ให้นกเข้ามาอยู่ นกเนี่ยจะเป็นนกแอ่นนะครับไม่ใช่นกนางแอ่น เขาจะทำรังแบบนี้ไว้สำหรับวางไข่แล้วก็
三月
ฟักลูกนะครับ
这个月份是酷热的
ธรรมชาติของเขาจะเกาะอยู่ตามผนังถ้ำ
但是也会能产出
แต่ ปัจจุบันนี้
高品质。
นะครับมีทำเป็นโรงเรือนแล้วก็ให้เขามาอยู่แล้วก็เก็บรังเขาขายนะครับ เนี่ยลูกเขาจะอยู่กันแบบนี้
而我们说真的啊。
รังนกแอ่นนั้นมีราคาสูงนะครับ ถ้า แกะไปเนี่ยนะครับไปทำความสะอาดดีๆก็ กิโลละ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียว เนี่ยเขาแกะกันไปแบบนี้ครับ เก็บรังนกเสร็จก็นำมาล้างทำความสะอาดนะครับดึงเส้นขนออกให้หมด
高洁净度，不然的话，这些就是
แล้วก็จะได้รังนกที่ใสสะอาด
做这。
ขาวบริสุทธิ์แบบนี้ พร้อมที่จะ นำไปบริโภคเป็นอาหารได้นะครับ